ก่อนแล้วก็มาเป็น ไอ้มินอองไลน์ แล้ว ไอ้รัฐมนตรีกีฬากับ hotel ของเขาอีกคนหนึ่งอันนี้ก็มหาศาลกันนะ หลังนะผมจะเรียกให้มาพบท่าน มันสร้าง ทำเนียบรัฐบาลให้ประธานาธิบดีมันสร้าง สภา
ใช่
รัฐสภาให้ขณะนี้กำลังสร้าง sport complex ให้ มันรวยมหาศาลเลย เจ้าของบ่อหยก
เจอ
ครับ มันบอกผมบอก General จะพูดอะไรกับประธานาธิบดีมันนะไม่ต้องไปวิ่งหาคนนู้นคนนี้นะบอกมัน บินตรงเลยเพราะทุกอย่างอยู่ที่มันเนี่ย มันก็เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเราได้สองคนเนี่ยนะทางเศรษฐกิจคนหนึ่งทหารโอ้ ท่านนะเอาไว้ต่อไป หลัง ท่านยกมาพม่าผมไปรอรับ
ดี
นะ
อะไร พี่แอลเป็นไง
ไอ้แอลมันไม่ค่อยสบายนะ
ผมบอกว่าตอนนี้ เรื่องดีดำไม่ค่อยดีแล้ว
ครับเพราะว่าที่มันผ่าตัด สมองนะครับที่มันเส้นเลือดจะแตกคราวที่แล้วนะฮะตอนนี้มันหายแล้วมันคลิปไว้แต่มันก็ยัง เอฟเฟกต์ มันก็ความจำ
แต่คนจำมีปัญหา
ฮะแล้วก็ขาเนี่ย ไอ้เส้นประสาทมันเนี่ยมันก็จะทำให้ขามันแข็ง
เดินไม่ได้
เดินขาอ่อนไปหน่อยเดินขาล่างไปหน่อย แต่มันก็
ผู้ชายแข็งแรงกว่า
โอ้คนละเรื่องเลยบอยฮะลือนี่ขยันทำงานอยู่อย่างคนเดียว เบื่อไม่เป็นเลยวะมันออกเนี่ย ไม่เหมือนมันเนี่ยมันก็นั่งเล่น ไพ่อยู่กับเพื่อนๆมันอ่ะไอเด็ดน่ะ
เล่าสิ
ไม่ตอนนี้เลิกแล้วครับ
ตอน
เหล้าเลิกแล้วครับบุหรี่เลิกหมดเลยครับ
แรก ใจดี
แต่ไม่เลิกไอ้เล่นรัมมี่กับ อะไรไอเด็ดนะไอ้
ยังเล่นอยู่
นะฮะ
ยังเล่นอยู่
ยังเล่นไก่พญาไม้3 วัน 3 คืนไม่เลิกนะสองคนเนี่ย นั่งหัวชนกัน ไม่เลิก เพื่อนมันเพื่อนสนิทมันนะ แต่มันก็ยังดูแล นิคมอุตสาหกรรมมันอยู่นะครับ
ก็นะครับ
ครับนวนครครับ ดูแลนวนครอยู่ ท่านนายกท่านไปเยี่ยมนะครับ มันก็ดีใจใหญ่ท่านนายกท่านไปเยี่ยม
แล้ว ตอนนี้มีเมียใหม่ไหมหรือไม่มี
ไม่มีครับ ไม่มีเมียใหม่ฮะ ไม่ไหวแล้วมั้งท่ามัน แต่มันมีเลขาคนหนึ่ง ไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเราก็ไม่รู้ว่า มีอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ มีเลขาดูแลมันอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิง
พี่นี่ยังใช้ได้ใช้งานได้ดีอยู่
ตอนนี้ต้องกินไอ้
ใส่ข้าว
ถังเท่าอะไรจริง วัน หลังท่านบอกผมก็เลย
เจ้า
ถังเท่าครับ วันละตัวฮะ ก็ยังพอจะไป ยังมียังความแข็งแรงอยู่ฮะ นี่ผมยังกลับเรียนอะไรท่านอีกหลายอย่างกัน มันงานมางานกำลังเดินดีนะครับ กองทัพเรือก็เขาไม่มีอะไรตอนนี้เขาจะเกษียณแล้วอีก2 เดือน เขาก็ไม่มีอะไร
มองใครอ่ะ
ผมยังไม่ได้มองใครเลยผม จะไปกล้ามองอะไรครับท่านนายกครับ
ไม่ใช่ในแง่ของที่ว่าใคร
เขาก็พยายามจะ
มันมีรอง มีรอง
มีรองครับ
รองกับมี อมรเทพซึ่งเป็นรอง
อมรเทพครับใช่ครับผู้ช่วยฮะ
ประธานที่ปรึกษา
ประธานที่ปรึกษาครับอมรเทพ
แล้วก็มีเส อีกคนหนึ่ง
ครับ
แต่ผู้ช่วยไม่ได้เรื่อง
เอาคนที่ พูดง่ายหน่อย
ผมว่าอมรเทพ
อมรเทพก็
มันแต่เปลี่ยนห้องมาหมด
ครับ
รุ่นเดียวกันหมด แต่อมรเทพเนี่ยไอ้รุ่นมันอาจจะไม่ happy เท่าไหร่ เพราะมันแข่งกัน
ครับเหมือนกัน
แต่ว่าอมรเทพนี่มัน ผมว่ามันเป็น มันเรียนเก่งอ่ะสอบที่หนึ่งตลอด
มันเป็นคนดีด้วยนะอมรเทพ ตรงไปตรงมาแต่ต้อง รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ต้องคุยกันเหมือนกันครับ
เมียมันเป็นไอ้นี่ไง พี่สาวพี่น้องสาวไอ้พรที่วาพี่สาว
อ๋อ
ก็ผมรู้จักพ่อมัน
อ๋อ
พ่อเมียมัน
อ๋อ
รู้จักมานาน
อ๋อเหรอครับหมอดู
พ่อเมียมันก็ไอ้เม้งเนี่ยไอ้เม้งอาบอบนวด
อ้าวเหรอฮะเอา
ไอ้เม้ง
ที่มาทำนั่นนะ
สุรินทร์นั้นอาบอบนวดนั่นเลย
ครับ ที่มาทำไอ้อาบอบนวดใหญ่นะ
ใช่ไอ้เม้ง
ครับ นะครับ
ไอ้อะไรของมันเนี่ยอะไรนะตอนนี้มัน โพซิดอน
โพซิดอนใช่ครับ
ก็ไอ้เม้งนี่มันเมื่อก่อนนี่มัน พ่อตาผมเป็นคุมฝ่ายอบายมุขนครบาล
ครับ
ก็ไอ้นี่มัน ตลอดเจอกันทุก คนจีนมันไปวัดที่พ่อตาผมเหมือนกัน แต่เลยจำมันได้แต่ตอนผมกลับมาอยู่พญาไทด้วย ก็เลยรู้จักพ่อ แล้วเมียมันก็เลยพามาหาผม
ไอ้มอนเทพกันสิ
แต่ว่าคุณสมบัติมันดี
ไอ้สถานอากาศก็เรียบร้อยไหมฮะประจินให้ประจิน นะครับ ไอ้ประจินนี่เป็นเมื่อก่อนนี่เป็นมือของไอ้ชลิตครับ แต่ดีแล้วที่เราได้ประจินแล้วเราใช้ประจินเนี่ยไปบีบไอ้ชลิตข้างบนอีกทีซึ่งมันเป็นไอ้องคมนตรีครับ ไอ้ชลิตถึงแม้ว่ามันจะคอยฟ้าคอยฝนไป ทำไอ้ปฏิวัติคราวนั้นนะ แต่มัน ยังพึ่งไอ้ประจินอยู่เพราะนั้นเราคุมประจินไว้เพื่อให้ชลิตเนี่ยมันอ่อน ยอมลงมา
แล้วก็ ปีหน้าไปเกษียณหมด57
ครับ พอ57ก็เนี่ย
เยี่ยมทุกเรา
ตั้งเอาเองเลย ไม่ ต้องนั่นเลย
เลือกเอาเองสบาย
ผมก็บอกมันนะฮะผมก็บอกผบ.สุดกับผบ.ตบ.ผมพูดสองคุณผมบอกสองคน เฮ้ยปี57เนี่ยนะอย่างอัวเนี่ยอัวเลิกทำงานแล้วอัวทำงานอัวคิดว่าอัวทำงานเสร็จแล้ว เอาเจ้านายอัวกลับละ แล้วว่า คราวนี้เป็นตาลือบางสิเพราะฉะนั้นหรือต้องแสดงฝีมือ ให้ท่านเห็นตั้งแต่วันนี้หรือต้องแสดงฝีมือให้ท่านเห็นแล้วพอปี57เองจะได้มีงานทำต่อไม่ต้องอยู่แก่เหมือนคนอื่นเขา เพราะมันว่าผมไม่แก่ผมบอกว่าจะได้ทำงานนี้ต่อ มันก็ happy นะครับมันไม่ได้บอกว่า no เลย มัน มันจะใช้มันก็เริ่มมองเห็นว่า หลังจากเกษียณไปแล้วมันอาจจะมีอนาคตทางการเมือง
แต่ผมไว้ใจ ไอ้ตู่มาก
ไอ้ตู่เขาให้ความจริงใจนะ
โอ้ใช่
จริงใจมากเลยตอนแรก กับผมมันก็ระวังมากเลย แต่หลังจาก สมเด็จพระนางเจ้ามาเรียกมันไปแล้วเรียกผมไปให้รักกันนะครับให้ทำงานด้วยกัน ก็ทุกอย่างมันก็เลย เรียบร้อยหมด วันที่16นี้ผบ.สุดจะเลี้ยง
เรื่องใคร
นายกครับ
เอาเลย
ที่ปป.กองทัพไทย แล้วก็จะเชิญผบ.รองเส ทุกเหล่าทัพมาร่วมรับทานข้าว คุยกันเป็นส่วนตัวกับนายกด้วย
เออดี
แล้วผมก็บอกว่าให้มันเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ต่อไปเนี่ย เดือนหนึ่งก็ให้กองทัพเนี่ย หมุนเลี้ยงเชิญนายกไป เพื่อความใกล้ชิดกันนะครับ ยืนยันนะผมจะไม่ ใกล้ชิดกับนายกมากกว่านี้อีกแล้ว
ใช่
ผมก็นึกบางอย่างผมก็นึกนายกรู้แล้ว